สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะวันนี้ดีใจมากๆเลยดูนี่ลูกอะไรนะคะ มาแล้วมาแล้วเนาะลูกเชอร์รี่ลูกใหญ่มากๆเลยลูกสาวซื้อมาให้นะคะกิโลครึ่งกับลูกสตรอเบอรี่วิตามินนะคะช่วงนี้ ราคายังแพงอยู่เพิ่งออกใหม่เนาะ แต่มากินด้วยกันนะคะ หวานฉ่ำชื่นใจ ไม่ได้เอากระดาษทิชชู่มาด้วย <laughs> วันนี้ลูกสาวถูกใจที่สุดเลยนะคะ ได้กินของชอบเนาะ สตรอเบอรี่ก็ยังใหญ่เลย หวานฉ่ำหวานฉ่ำ วันนั้นจำได้ยายจ๋าทำ หมูสะดุ้งกินกับสตรอเบอรี่นะคะเผ็ดๆแล้วก็สตรอเบอรี่หั่นหวาน วาง บอกเลยติดใจนะคะอร่อยมาก มันจะช่วยตัดความเผ็ดด้วยเนาะ ของเล่นหลานสาวนะคะ ต้องทดลอง เข้าหน้าผลไม้แล้วเริ่มหน้าร้อนนะคะช่วงนี้ก็ แตงโมก็เดี๋ยวก็เริ่มออกยายจ๋าก็จะได้กินผลไม้นะคะตามฤดูกาลเนาะเพราะว่าสามีไปช้อปปิ้งนะคะสามีเป็นคนซื้อของเขาก็จะเลือกซื้อ ผลไม้ตามฤดูกาลอร่อยด้วยแล้วก็ถูกด้วยนะคะ บางลูกเขาก็ยังอมเปรี้ยวอยู่เนาะแต่ถ้าลูกช้ำๆแบบเนี้ย ก็จะหวานฉ่ำนะ
น้าจะถ่ายสดตอนไหน
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวันนี้เอาผลไม้ ลูกเชอร์รี่มาฝากนะคะเนาะสั้นๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะมากินต่อเด็กๆหิวข้าวแล้วนะคะต้องไปทำอาหารก่อนเนาะ เยอะมาก กินทั้งวันก็ไม่หมดนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ